ผม extern ดลฤทธิ์นามวงศ์
ผม extern รัชพล สิริประภาพันธ์
วันนี้กลุ่มของพวกผมจะมานำเสนอเรื่อง Digital Rectal Examination ในผู้ป่วยที่มาด้วยเรื่อง Acute Abdomen ขอเริ่มด้วย scenario ที่ 1 เป็นผู้ป่วยหญิงไทยอายุ 52 ปี มีปัญหาเรื่องปวดท้องคลื่นไส้มา 5 วัน เธอมีปัญหาเรื่องเบื่ออาหารด้วย แต่ว่าก่อนหน้านี้เธอไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพอะไร ตรวจร่างกายเนี่ยพบว่ามีไข้ 37.8 องศา ซ้ายหน้าท้องเนี่ยเป็นกดเจ็บที่ right upper quadrant มี guarding มี rebound tenderness แล้วก็มีปวดมากขึ้นเวลาไอที่ McBurney point Bowel sound เนี่ยเป็น normal active CBC UA ปกติ Chest X-ray แล้วก็ฟิล์ม acute abdomen ไม่เจอ abnormal finding อะไร พวกผมก็ได้เป็นหา paper เกี่ยวกับเรื่องการตรวจ Digital Rectal Examination ในผู้ป่วยที่เป็น acute abdominal pain มานะครับผม ได้เป็น paper ที่ชื่อว่า Significance of Routine Digital Rectal Examination in Adult Presenting with Abdominal Pain ครับ ตีพิมพ์เมื่อปี 2004 ครับ ในตัว paper เองเนี่ยก็ได้มีการอ้างถึง Digital Rectal Examination ว่าในการตรวจหน้าท้องเนี่ย การจะไม่สำเร็จเลยถ้าเราไม่ได้ทำ rectal examination ซึ่งเป็นการบ่งบอกว่า Digital Rectal Examination เนี่ยเป็นการตรวจร่างกายที่บังคับเลยในสมัยก่อนนั่นเอง ในตัว paper เองได้มีการนำผู้ป่วย 100 คนที่มา admit ที่ ER ด้วยเรื่อง acute abdominal pain เป็นการทำ study แบบ prospective พบว่าผู้ป่วย 38 คนถูก diag ว่าเป็น acute appendicitis โดยที่ไม่ได้มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับการตรวจ Digital Rectal Examination เลย ในตัว paper เองบอกชัดว่าตัว Digital Rectal Examination เนี่ยไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง Clinical Diagnosis หรือว่าเปลี่ยน Initial Management ในผู้ป่วยทั้ง100คนนี้เลย เพราะฉะนั้นการทำ Routine Digital Rectal Examination เนี่ยไม่ได้ช่วยการที่จะdetect pathology อะไรครับผม
ต่อมานะครับเป็นหลักฐานที่สนับสนุนจาก paper ฉบับก่อนนะครับ ว่าเรื่องของการตรวจ Digital Rectal Examination สำหรับการ Diagnosis Acute Appendicitis นะครับ อันนี้เป็น Systematic Review และ Meta Analysis นะครับ ตีพิมพ์ในวารสาร PLOS ONE นะครับปี 2015 นะครับ โดยจุดประสงค์เนี่ยคือเพื่อ assess role ของ Digital Rectal Examination สำหรับการ diagnosis acute appendicitis นะครับ โดย Paper นี้ทำการรวบรวมข้อมูลจาก Cochrane Library PubMed และ Scopus นะครับ โดย paper ฉบับนี้ได้มีการตั้ง criteria inclusion exclusion สำหรับ paper ที่รวบรวมมานะครับ โดยเหลือเพียงแค่ 19 studies นะครับ แล้วก็คนไข้ทั้งหมด 7,511 คนนะครับ โดยคิดแปลผลทั้งหมดรวมกันแล้วคิดเป็น pool sensitivity แล้วก็ specificity นะครับ ค่าของ sensitivity อยู่ที่ 0.49 นะครับ ค่าของ specificity อยู่ที่ 0.61 นะครับ สังเกตได้ว่าค่าของ sensitivity เนี่ยอาจจะไม่สามารถช่วยในการ diagnosis ของ acute appendicitis ได้ในกรณีที่ต้องการตรวจด้วยวิธี digital rectal examination นะครับ ส่วน positive predictive value อยู่ที่ 1.24 95% CI สังเกตว่ามันคร่อม 1 นะครับ ส่วน negative predictive value อยู่ที่ 0.85 95% CI คร่อม 1 เช่นกัน ส่วน DOR อยู่ที่ 1.46 95% CI ก็คร่อม 1 เช่นเดียวกันนะครับกล่าวโดยสรุปของ paper ฉบับนี้ก็คือการตรวจด้วยวิธี Digital Rectal Examination อาจจะไม่สามารถ rule in หรือ rule out การ diagnosis ของ acute appendicitis ได้นะครับ
เข้ามาสู่คำถามที่ว่า Digital Rectal Examination เนี่ยมีประโยชน์ในกรณีไหนได้บ้าง ใน Schwartz Principle of Surgery Edition ที่ 10 เนี่ยมีการกล่าวถึง appendicitis ไว้ว่า ในกรณีที่เป็น pelvic type อาจจะทำให้เราไม่สามารถตรวจร่างกายเจอ abdominal sign ที่ผิดปกติเลยก็ได้ แต่ในกรณีนี้ถ้าเราทำ Digital Rectal Examination เนี่ย เราอาจจะพบการเป็นright side rectal tenderness ได้ครับ แต่ว่าใน paper meta analysis ก่อนหน้าที่เรารีวิวกันมา มีการบอกชี้ชัดว่าไม่ได้มี paper ไหนที่ทำในกรณีที่ specific case แบบนี้ชัดเจนครับ
สำหรับประเด็นสุดท้ายนะครับ เป็นเรื่องของการตรวจ Digital Rectal Examination และการแปลผลนะครับสำหรับ paper ฉบับนี้กล่าวถึงขั้นตอนนะครับในการตรวจ Digital Rectal Examination ทั้งหมด 10 ขั้นตอนดังนี้นะครับ ขั้นตอนที่ 1 คือการ reassure ผู้ป่วยว่าเราจะตรวจ Digital Rectal Examination เพื่ออะไรเพราะอะไรนะครับ ขั้นตอนที่ 2 คือเรื่องของการจัดท่า ท่าที่เหมาะสมของการตรวจ คือท่า left lateral position นะครับ ขั้นตอนที่ 3 คือการดูนะครับ สังเกตบริเวณโดยรอบ anus แล้วก็ perineum นะครับว่ามีลักษณะของสิ่งที่ผิดปกติอะไรหรือไม่ เช่น thrombosed external hemorrhoid skin tag rectal prolapse หรือ anal fissure หรือ anal warts นะครับ เป็นหูดอะไรอย่างนี้ก็อาจจะมีได้นะครับ ขั้นตอนที่ 4 คือเป็นการบอกให้ผู้ป่วยทำการเบ่งนะครับ สังเกตเรื่องของ leakage stool นะครับ เพื่อประเมินเรื่องของการทำงานของ sphincter นะครับ ว่าผู้ป่วยมีการทำงานที่ดีหรือไม่นะครับ ขั้นตอนที่ 5 คือ test anal wink นะครับทำการตรวจโดยใช้สำลีหรือ cotton pad นะครับ ป้ายบริเวณโดยรอบ anus ทั้งหมด 4 quadrant นะครับ แล้วก็สังเกตการขมิบของผู้ป่วยนะครับ ขั้นตอนที่ 6 คือ start palpation คือเริ่มทำการใส่นิ้วเข้าไปบริเวณ anus นะครับ ใส่อย่าง gently นุ่มนวลนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้คนไข้เจ็บ หรือว่าเกร็งต่อต้านการตรวจนะครับ ขั้นตอนที่ 7 คือการประเมินนะครับ sphincter tone ขณะ resting นะครับ ก็คือเมื่อสอดเข้าไปแล้วเราจะสัมผัสได้ถึงความแน่นของ sphincter นะครับ เพื่อประเมินได้ว่า sphincter ของคนไข้มีแน่นไปหรือว่าหลวมไปนะครับ ขั้นตอนที่ 8 เป็นการคลำบริเวณภายใน rectal wall นะครับ โดยผู้ชายให้คลำ prostate gland ส่วนผู้หญิงให้คลำ cervix พร้อมกันด้วยเพื่อหาความผิดปกติบริเวณโดยรอบนะครับ รวมถึงเหนือต่อ prostate gland หรือ cervix ก็จะเป็นส่วนของ rectal shelf ก็คือให้ทำหาความผิดปกติเช่นกันนะครับ เผื่อมีเรื่องของ cancer ที่มี metastasis มาบริเวณนั้นได้นะครับ ขั้นตอนที่ 9 คือการประเมิน pelvic floor นะครับ ซึ่งเป็น special test อย่างหนึ่งในการประเมิน pelvic floor dysfunction นะครับ สุดท้ายแล้วขั้นตอนที่ 10 ก็คือการนำนิ้วออกมาจาก anus ของผู้ป่วยนะครับ สิ่งที่ต้องทำก็คือเราก็ต้องสังเกตนะครับว่านิ้วเราที่ออกมาเนี่ยมีสีของ content ภายในนั้นเป็นอย่างไร สีของ stool ว่าเป็นสีเหลืองทองสีอะไร หรือว่าเป็นมีเลือดปนมี melena หรือไม่ หรือว่ามีมูกมีหนองอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือดูเป็นขั้นตอนสุดท้ายหลังจากก่อนจะถอดถุงมือครับผมสำหรับกลุ่มผมก็จบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ